ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์สุรินทร์เผยการแพร่ระบาดของโรควัณโรคทีบีในกระบือภายในศูนย์ได้รับอนุมัติทำลายจากกรมปศุสัตว์ทิ้งแล้ว 3 ตัว เหลืออีก 198 ตัวถูกระงับไว้ก่อนรอตรวจพิสูจน์โรคและหาทางการรักษาปปช.ปิดฉากทุจริตคอมเฉามติเอกฉันท์ 8-0 สุดารัตน์และพวกพ้นผิดชี้ไม่มีพฤติการบีบข้าราชการกลั่นแกล้งบริษัทที่ชนะการประกวดราคาด้านเจ๊หน่อยดีใจพ้นตราบาปขู่ฟ้องกลับปปง.ตรวจสอบฐานข้อมูลธุรกรรม 16 บัญชีหลวงปู่เณรคำพร้อมเตรียมลุยพื้นที่บอกห้ามเคลื่อนย้ายทรัพย์สินมั่นใจส่อเข้าข่ายฉ้อโกงหลังพบกระแสเงินหมุนเวียนมากกว่า 200 ล้านบาท เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับ2 กรกฎาคมอายุ1 ปีแล้ววันนี้ผมจำได้
ครบ 1ปีพอดี
ครบ1 ปีพอดี
ครับ
เพราะเมื่อคืนนี้วันที่1ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ฮะ
เพราะเราจัดรายการวันที่ 2 นี่ฮะ
วันที่ 2 เพราะว่าปีที่แล้ววันที่1เนี่ยตรงกับวันอาทิตย์วันที่2วันจันทร์
นี
อื
่
ครับ
คุณบรรจงนี่เป็นฝ่ายที่ดูแลฝ่ายระเบียบการปฏิทินเวลานะ
ม ปฏิทิน
ใครจัดรายการนี้มาเท่าไหร่ยังไงรู้หมด
ผมจำได้แม่นเพราะว่า วันแรกที่จัดรายการนี้เลยนะ
ครับ
ผมเสียรถยนต์ไปหนึ่งคันเลย
ใช่รถยนต์ไปจอดตรงนี้แล้วโดนชน
ที่จอดอยู่ ริมถนนน่ะ
จอดตรงคอสะพานใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะฝนตกป่ะ
ฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกนิดหน่อย
แล้วมีรถกระบะมาชน แล้วพอจัดรายการนี้เสร็จปุ๊บมีทีมงานวิ่งมาแจ้งบอกพี่ ลงไปดูรถ โดนชนอยู่ข้างล่าง
โดนชน เลยจำแม่นเลย
จำแม่นเลย
อันนี้ดีนะ มันก็มีเหตุการณ์ทำให้แบบมันจำได้
ใช่
วันที่2 กรกฎาคมนะฮะวันนี้นะฮะก็
แต่วัน นี้รถผมจอดดีแล้วนะ
คันใหม่แล้ว
จอดดีแล้วอยู่ในซองเรียบร้อยไม่ได้อยู่ริมถนนนะ
อยู่ใน เลอ
ครับ
มาจอดเป็นกิจลักษณะเรียบร้อยแล้ว
เป็นกิจจลักษณะ
โอเค
ครับ
ก็ดีนะฮะครบรอบ1 ปีพูดเสมือนกับ10 ปีเลยเนาะ เอาข่าวเรื่องดินฟ้าอากาศซะหน่อยนะครับวันนี้ตอน บ่าย 2:37 น.นะฮะ
ครับ
บ่าย 2:37 น.นี่เวลาบ้านเรานะฮะ
ใช่ครับ
เวลาที่เมืองไทยได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหว 6.1 ริกเตอร์ บนบกนะครับ ที่เกาะสุมาตรานะครับนี่ฮะ จุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ดิน10 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเมืองบันดาอาเจเมืองเอกของจังหวัดอาเจไปทางตะวันออกเฉียงใต้ เกือบ200 กิโลนะครับนี่ฮะ แล้วก็บริเวณที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นพื้นที่เดียวกันกับที่เคยได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ตอนนั้นเกิดคลื่นยักษ์สึนามิถล่มจังหวัดอาเจบนเกาะสุมาตรานะครับตอนนั้นมีคนตายเนี่ยนะครับ 170,000 คนนะครับและอีกหลายหมื่นในอีกหลายประเทศรอบมหาสมุทรอินเดีย วันนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว 6.1 ริกเตอร์ ก็บนบกนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว3คนนะครับ
ครับ
และบาดเจ็บอีกหลายสิบคนในจำนวนนี้นะฮะในจำนวนคนที่บาดเจ็บนั้นสาหัส30คนนะครับ นี่ฮะก็เวลาบ่าย 2:37 น.เวลาในเมืองไทยนะครับ
ครับ
บาง เขาบอกว่า บ้านเรือนราษฎรที่อาเจนั้นสั่นไหวอยู่ประมาณ1นาที วิทยุท้องถิ่นก็รายงานนะครับมีคนบาดเจ็บทันทีเนี่ย50คนนะครับเพราะว่ากำแพงบ้านเรือนพังถล่มลงมาหลายหลังนะครับ นี่ฮะ 6.1 ริกเตอร์นะครับ
แล้วล่าสุดมีรายงานบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น7รายแล้ว
เป็น7 รายแล้ว
โอ้โฮ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็บางส่วนนะฮะของประเทศไทยคือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ต ประชาชนบางส่วนที่อยู่บนอาคารสูงเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะฮะ
โดยเฉพาะที่ตึกสูงในเขตอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับแถวเฉลิมพระเกียรติร.9 หรือว่าถนนบายพาสนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่หมู่ 7 ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตอันนี้ก็จะรับรู้นะครับแรงสั่นสะเทือนได้ถ้าอยู่ที่โรงแรมอยู่ในคอนโดนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าทางบริเวณเกาะสุมาตรานั้นก็อยู่ในเขตพื้นที่ที่ตั้งเขาบอกเป็นวงแหวนไฟนะครับ เป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกมาบรรจบกันฉะนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวบ่อยเกิดภูเขาไฟระเบิดบ่อยนะครับ นี่ฮะ และวันนี้นะครับตอน 5 โมงเย็นก็มีภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจังหวัดพังงานะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงเป็นต้นมาจนทำให้เกิดน้ำไหลหลากเข้าท่วมเส้นทาง สายหลักหลายแห่งนะครับเพราะว่าระบายน้ำฝนเนี่ยไม่ทันนะครับโดยเฉพาะถนนเพชรเกษมเส้นทางอำเภอตะกั่วป่าบ้านเขาหลักซึ่งเป็นเส้นทางหลักระหว่างจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตก็มีน้ำไหลหลากเข้าท่วมผิวจราจรทั้งในเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าไปจนถึงเขตพื้นที่เทศบาลตำบล บางนายศรีนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่760กว่าถึงหลักกิโลเมตรที่770กว่านะครับน้ำฝนนี่มากเลยไหลท่วมผิวถนนเป็นช่วงๆระดับน้ำก็มีตั้งแต่20เซนขึ้นไปนะครับนี่ฮะและในช่วง 4 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับก็มีน้ำจากคลองบางม่วงเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองบางม่วงบริเวณซอยทานทองใต้ ที่ตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่านะครับ20หลังครับน้ำท่วมสูง2ฟุต นี่ฮะ
ที่ปทุมธานีนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่า ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากเทศบาลตำบลบางเดื่อนะฮะว่าตอนนี้นะครับตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าบ้านของคุณกุสุมาวดีนะฮะถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งตลิ่งพัง แล้วบริเวณริมตลิ่งตรงหน้าบ้านของคุณกุสุมาเนี่ยนะฮะมีศาลาริมน้ำปรากฏว่าศาลาริมน้ำเนี่ยพังลงไปทั้งหลังนะฮะศาลาพังยังไม่พอดินมันค่อยๆทรุดตัวลงทรุดตัวลงนะฮะจนเกือบถึงตัวบ้านแล้วก็ทำให้พื้นปูนภายในบ้านเริ่มที่จะมีรอยแตกร้าวแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้นายอำเภอเมืองปทุมธานีต้องไปดูในพื้นที่นะครับแล้วก็บอกว่าต้องรีบช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ริมที่ดินที่ริมตลิ่งเนี่ยมันพังมากขึ้นมากขึ้นจนถึงตัวบ้านทำให้ผนังปูนแล้วก็พื้นบ้านมีรอยแตกร้าวพร้อมที่จะพังลงแม่น้ำได้ทุกเมื่อไปดูแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีบ้านอยู่แถวนั้น3หลัง3หลังนี้อยู่ในความเสี่ยงนะครับที่เสี่ยงว่าจะพังลงไปในแม่น้ำได้นี่นะครับคุณกุสุมาวดีนะฮะเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าดินเริ่มพังมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ครับ
จนทำให้ศาลาที่ปลูกยื่นออกไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะพังลงไปเสียงดังมากเลยนะฮะแล้วก็พังลงไปในแม่น้ำทั้งหลังนะครับเท่านั้นยังไม่พอดินก็ยังพังเข้ามาหาตัวบ้านอยู่เรื่อยๆจนถึงตัวบ้านแล้วนะฮะ หมดเนื้อที่ไหลลงแม่น้ำไปยาวกว่า3 วาแล้วนะครับสาเหตุที่ทำให้ดินพังก็เนื่องจากว่ามีเรือขนส่งสินค้าวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็มีคลื่นแรงมากระทบฝั่งกัดเซาะดินไปเรื่อยๆนะฮะจนทำให้มันพังลงไปทุกทีทุกทีนะฮะนี่ถึงบ้านเลย
โอ้น่ากลัวมาก
โอ้ ดูสิฮะ คือถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบ้านพังแน่
อืม
ต้องรีบขนของออกจากบ้านก่อนนะฮะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
นี่แหละฮะ
บ้านริมน้ำ
อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญของคนที่อยู่บ้านริมน้ำริมแม่น้ำ
ใช่
ครับ
นะฮะและเกิดถ้าเกิดไม่ได้ทำเขื่อนไว้นะฮะ ก็จะเจอสภาพแบบนี้แหละฮะเจอแน่นอน
โดยเฉพาะเรือถ้าเกิดวิ่งเร็วเนี่ย คลื่นมาซัดแรงเนี่ยโอ้โหกระแทกเนี่ยนะ
ดูดิ
หายไปเลย
เจ้าของบ้านเขาบอกเนี่ยเหตุผลใหญ่เลยก็คือเรือวิ่งเร็วนะฮะ
เอาละฮะ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวเราพักครู่นะฮะ